สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาเอ่อ ดูพิธี ทอดผ้าป่าสามัคคีนะคะ ซึ่ง จะนำ ปัจจัยที่ได้สมทบทุน และก็ฉลอง ศาลาใหม่นะคะ คือศาลาอันนี้ค่ะ ที่ณวัดบ้านดีนะคะ วัดใกล้ๆบ้านนี่เองจังหวัดปัตตานีนะคะ เอ่อ วัดนี้ก็เป็นวัดเล็กๆ แต่ก็สงบสุขนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาทำบุญด้วยนำบุญมาฝากทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนรับบุญไปเยอะๆนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา แล้วก็ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไป ขอผลบุญนี้นำพาส่งให้ทุกคนสุขสวัสดีนะคะ แล้วก็จะมีร้านค้านะคะมาออกร้าน แต่ว่าอาหารที่นำมาแจกในวันนี้ก็คือแจกฟรีนะคะ ทั้งน้ำแล้วก็ข้าวปลาอาหารด้วย แล้วแต่ใครจะรับประทานอะไรก็รับได้เลยนะคะ มีลูกชิ้นทอด แล้วก็มีสารพัดอาหารของขบเคี้ยวของทานเล่นนะคะ <coughs> ก็คือ อ่าเป็นงานตามต่างจังหวัดนะคะ ที่ทุกวัดแม้กระทั่งในกรุงเทพ ในเมืองใหญ่ๆก็มีนะคะ แล้วแต่ว่าวัตถุประสงค์ของวัดนั้นๆจะ เอ่อทำแบบไหนนะคะ ก็คืองานทอดผ้าป่าจะมีทุกปีนะคะ อันนี้ก็คือวัดบ้านดีจะมาฉลองศาลาการประเรียนตรงนี้นะคะ เป็นศาลาที่สร้างขึ้นใหม่ <laughs> ตอนนี้พระกำลังสวดแล้วก็เทศนารับศีลรับพรนะคะ เนี่ยค่ะ ผู้คนก็ทยอยเข้ามากันทุกคน
เฮ้ยแล้วมันเราไปเจอตัวนู้นใช่ไหมแล้ว
เออ
เออ
นะคะ ถ้าทุกคนมีโอกาสมาทำบุญก็ได้นะคะ ทุกที่สะดวกตรงไหนทำตรงนั้นเลย สิบบาท ยี่สิบบาท ร้อยบาท พันบาท แล้วแต่นะคะ ได้บุญเหมือนกันอยู่ที่จิตใจแค่เราคิดก็ได้บุญแล้วค่ะ วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาทอดผ้าป่านะคะ คงจะอีกนานนะคะ หลายอีกสองชั่วโมง ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตาม ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ